เด็กผู้ชายคนนี้พาพี่เลี้ยงของตัวเองไปที่สวนหลังบ้าน แล้วก็ไปดูซากกระต่ายที่ตัวเองฝังเอาไว้เป็น10 10ตัวเลยนะเว้ยแต่พอไปดูปุ๊บแทนที่พี่เลี้ยงมันจะตกใจ ว่าทำไมเด็กตัวเล็กแค่นี้ถึงทำอะไรที่มันรุนแรงขนาดนี้ได้ แต่นางกลับหยิบมีดพกของตัวเองขึ้นมา แล้วก็จัดการถลกหนังกระต่ายตัวนั้นเนี่ยออกมาให้เด็กผู้ชายดู ไอเด็กคือหัวเราะชอบใจมีความสุขฟินมาก นี่แม่ส่งพี่เลี้ยงจากสวรรค์มาเลี้ยงฉันชัดๆคือเรื่องราวมันเริ่มต้นจากที่บ้านเนี้ยตัดสินใจรับพี่เลี้ยงมาดูแลลูกตัวเอง แต่ก็ไม่ได้เช็คประวัติให้มันดีก่อน ดันสุ่มได้ตัว secret มา เพราะว่าอีพี่เลี้ยงผมแดงคนนี้มันเป็นผู้หญิงโรคจิตที่กำลังทำการบำบัดรักษาอยู่ และไม่ได้โรคจิตธรรมดาเป็นโรคจิตที่ติดสิ่งไม่ดีด้วย มันเป็นยาชนิดหนึ่งที่แบบจะทำให้นางมีอาการเหม่อลอยหลอนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอนางมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านหลังนี้ ปรากฏว่าอาการโรคจิตของนางเริ่มกำเริบ นางเข้าไปในบ้านเห็นผัวบ้านนี้ถอดเสื้ออยู่ก็มีอารมณ์อยากจะเย่ๆเขาซะงั้นนางหมกมุ่นถึงขนาดที่แบบเอาไปจินตนาการตอนช่วยตัวเองเลยนะ แล้วมันก็จินตนาการว่ามันได้คิวเมียของบ้านนี้แล้วก็เย่ๆกับคุณชายบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย ที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะมันเอาสิ่งที่มันกินที่มันรู้สึกหลอนน่ะไปให้เด็กลองกินด้วย โอ้ยถ้าทุกคนอยากรู้ว่าพี่เลี้ยงบ้านนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหน อันนี้ต้องไปดู แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นคือพ่อแม่บ้านนี้ก็โรคจิตเหมือนกัน อีตัวแม่ค่ะ เหมือนเสพติดความเสพปวดชอบทำให้ตัวเองเนี่ยมีน้ำแดงออกมา แล้วก็จะมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือว้า Spoonful of Sugar เรื่องนี้หาดูยากนิดนึง แต่ก็สนุก ใครมีพิกัดก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนใครดูแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวนะ